ออกมาแล้วออกมาแล้วตะวันออกมาแล้ว ครูแกเห็นไหมเห็นไหม
หุยตะวันเท่ระเบิดไปเลยเนาะน้องภูเนาะ
วัน อาทิตย์เธอไปจากฉัน วันจันทร์ ดูเหมือนมันช่างว่างเปล่า ฉันต้องนอนเหงา ถึงวันอังคารจนเช้าใจมันร้าวเสียจนนอนไม่หลับ เย็น วันพุธตั้งใจจะลืม กลับจำข้ามคืนถึงพฤหัส
คุณรัก คุณรักเป็นไรจ๊ะ
ก็แล้ว
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ภาพเธอก็ยังคง
มันตื้นตันใจอ่ะ ตะวันออก
ชัด วันเสาร์
โห
ความเหงาก็ยังเท่าเดิม7
โห
วันที่ต้องทนเหงา7 วันยังเศร้าอย่างนี้ไม่มี วีแววจะหายไป7 วันที่เธอลืมกัน7 วันที่สิ้นเยื่อใย แต่ฉันไม่รู้เมื่อไรวันไหนจะลืมเธอ
ทำไมไม่รับล่ะคะ
ลูกน้องที่บริษัทพี่โทรมา พี่ขี้เกียจคุยเรื่องงานตอนดึกๆนะครับ
งั้นฟ้าไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ฝันดีนะครับ แล้วพี่จะฝันถึงฟ้านะ บ๊ายบายค่ะ
ครับพ่อ
ตะวัน พ่อเพิ่งดูตะวันออกทีวีเมื่อกี้เองลูก ตะวันร้องเพลงเพราะมากเลยนะ นักแก้วกับครูชนะก็ฝากชมมาด้วย
ถ้าไม่ได้กำลังใจจากพ่อ ตะวันคงร้องไม่ได้ดีเท่านี้หรอกครับ
ทำไมน้ำเสียงตะวันไม่ดีเลยล่ะลูก เหนื่อยเหรอครับ
เหนื่อยใจนิดหน่อยอะพ่อ คือ ตะวัน ไปเห็นคุณศศินแอบนอกใจคุณฟ้าครับ แต่ตะวันก็ไม่กล้าบอกเขา
ไม่บอกนะดีแล้วลูก ถ้าขืนเราบอกไปนะปลายฟ้าเชื่อก็ทะเลาะกับศศินอีก ศศินก็จะพลอยเกลียดขี้หน้า แล้วก็โดนโกรธ ยังไงเราก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วลูก อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลยนะลูกนะ
ครับพ่อ